สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Math BY Champion นะครับ และวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบนานาชาติรอบแรก ปีการศึกษา 2565 ซึ่งเราจะมาเฉลยกันวันละข้อนะครับ มากันที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกเขาบอกว่า ปีพ.ศ. 2568 มีเลขโดดต่างกันทั้งหมด และผลรวมของเลขโดดเป็น2บวก5บวก6บวก8เท่ากับ 21 จงหาปีพ.ศ.แรกหลังจากปี 2568 ที่มีเลขโดดต่างกันทั้งหมด และผลรวมของเลขโดดเป็น 21 อย่างแรก ผมก็จะ ยึด 2 หลักแรกก่อนนะครับ มันจะได้เป็นปีที่ใกล้ๆกันก่อนนะครับ แรก คือ2บวก5เท่ากับ 7 ก็แสดงว่าเรา เหลือ อีก อยู่ เป็น 21 ลบ 7 นะครับ ก็คือ ได้ 14 ครับ แล้วเราก็ไล่หาเลยครับ จำนวน2จำนวนที่บวกกันแล้วเราได้ 14 เราตีเป็นตารางเลย อย่างแรกคือ เหมือนกับที่โจทย์บอกนะครับ คือ 6 กับ 8 7 กับ 7 บวกกันได้ 14 แต่มันจะไปขัดแย้งกับคำที่บอกว่า เลขโดดต่างกันทั้งหมด และต่อไปคือ 8 กับ 6 ซึ่งใช้ได้นะครับ ก็แสดงว่า ปีพ.ศ.ถัดไป จากปี 2568 ที่มี ผล รวม เลข โดด เป็น 21 คือ ปี พ.ศ. 2586 เราก็ตอบไปได้เลยนะครับ ว่าปี พ.ศ. 2586 และวันนี้ข้อแรกก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ